ตั้งจิตน้อมๆ พร้อมเพรียงกราบ กราบ กราบ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Kāyena vācāya va cetasā vā, Buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe.
Vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmi te tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi ahaṃ vandāmi sabbadā.
Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi.
กราบ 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 สาธุ เราก็เบิ่งข้างนอกแล้วก็ทั้งหมด
ถือกล้องมาถ่ายดอกข้างนอก
แต่ไม่ได้เลี้ยว
โลกสีนี่
ก็
ยังไม่เสร็จ
ได้หลงทางมานะโยม ก็ได้มาพักสรงน้ำที่วัดแห่งนี้นะ ก็ปักหมุดไว้แล้วว่าเป็นวัดอะไร ก็ลงจากเขามานะ ทุลักทุเลก็พักฉันข้าว
ที่สำคัญเนี่ย เจ้าอาวาสหน้าตาเหมือนอาจารย์ศรีสะเกษมาก
และทีนี้ก็
อาจารย์
ท่านก็ทำ นี่คืออุโบสถนะ ท่านทำมา 3 ปีแล้ว แล้วก็โอ้โห สวยจริงๆ โยม เป็นแบบศิลปะล้านนานะ ทำยังไม่เสร็จ ยังไม่ลงสีนะ ดูนะโอ้สวยจริงๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ผมนึกออกเลย
โอ้ พระอาจารย์โอ้สวยจริงๆครับพระอาจารย์เนี่ยครับ
ถ้าอาจารย์ผมนึกออกเลยว่าอาจารย์เหมือนไง
เนี่ยท่านพระอาจารย์
เหมือนอาจารย์ลาวีศรีสะเกษ
อืม
อาจารย์รู้ไหมอาจารย์ลาวี
ที่ไหน
ไอ้เจ้าวาดวัดนนท์สุโขที่ศรีสะเกษ
ใครมี
อาจารย์
ผมเหมือนกัน
เหมือนมากครับ
เดินอยู่เหมือน
พระอาจารย์ลาวีเหมือนพระอาจารย์ลาวี
หน้าตาเหมือนกันเลย
แต่ถ้าอีสานไปก็จะไปแค่สกลนคร ไปวัดป่าไอ้คำนกหัว
โอ้ศิลปะนี่คือ
อันนี้เป็นพระชาติ
ลงสียังไม่เสร็จอันนี้คือภายในนะ
อันนี้ยังไม่ได้เก็บสี
นี่ยังไม่ได้เก็บสีทำแต่ประตู
ยังไม่ได้เก็บ
นะทำแต่ประตู
สีภายในยังไม่ได้เก็บอันนี้ตรงนี้ผมจะใส่เป็นประวัติอุโบสถ
อ๋อเป็นประวัติอันนี้พระอาจารย์ทำยังไม่เสร็จใช่ไหมครับนี่
ครับก็ประมาณ 90%
ต้องลงอีกใช่ไหม 90%
ก็คือเหลือเก็บสีเหลือเนี่ยบานประตูนี่ยังไม่ได้ทำสี
เดี๋ยวผมจะเข้ามาดูใน ที่ผมปักหมุดไว้ผมจะเข้ามาดูตอนทำเสร็จเพราะว่ามัน
ไม่เพจผมก็มีเพจของผมอยู่เพจวัดห้วยสอน
อ๋อสาธุสาธุครับพระอาจารย์
อันนี้ก็นี่ผมเปลี่ยน ยอดเจ้าภาพ
มันย้อนแสงนะโยมนะมันก็เลยนี่ยังไม่ลงสีนะ
มอง เป็นเงินเลยเป็นแผ่นเงิน
นี่ยังไม่ลงสีประตูนี่ก็ลงแค่รองพื้นนะ
ใช่ครับ
โอ้สวยมากเลย
วันนั้นทำแผ่นเงินหมดแล้ว
ไม่น่านะวัดเชียงใหม่นี่
ตัวสีดำ
ทำไม่ใหญ่มากนะแต่ว่า ฝีมือนี่แบบ มันไม่เหมือนทางภาคอีสานนะ โอ้สวยจริงๆนี่คือยังลงสียังไม่เสร็จนะโยมนะ ดูแค่ อาจารย์บอกว่ายังได้ 90% นะ โอ้เข้ามาเนี่ยขนลุกเลยเย็นมากเย็นจริงๆแบบ โอ้สวยสวยสวยเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนี่ขนาด ยังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวนะขอเก็บไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆอีกรอบหนึ่ง
จริงๆแล้วเราจะเป็นพร้อม
ความจริงพร้อมแล้วแต่เราก็ให้เวลาญาติโยมนิดนึง
ตามไป
ใช่
ฉลองศาลาฉลอง
นามเจ้าภาพ
อันนี้ งานใหญ่ครับงานใหญ่
อันนี้เป็น
เอาเมื่อแรงก็รู้แต่ยากเลย
นาม เจ้าภาพ
เมื่อพบของแรงหนามันก็หนา
ที่ตั้ง ไว้นะ โอ้สวยจริงๆ
อันนี้ก็จะต้องแก้ภาพนิดนึง แก้ไขก็เป็นมันจะมี ต้องมีชั้นวรรณะพราหมณ์พระนี่นะ ไอ้พวกกษัตริย์จะต้องอยู่ด้านหน้าเนี่ยพวกไอ้คน ถอดเสื้อนี่ก็จะแก้เป็นวรรณะกษัตริย์
ใช่
นะตอนนี้คือช่างเขายังว่าไม่ครบ
มันน่าอาจารย์เอาขึ้นมาก่อน
ก็ขาดใช่ไหม
ครับน่าใช่
แล้วตรงนี้มันก็จะ จันทกุมารนี่ก็จะให้นั่งชมที่ส่วนจับอันนี้นะ
จันทกุมารเนน
กุมาร แล้วก็เนี่ยเวสสันดรนี่ก็จะแก้ไอ้คันโบเนี่ยคันโบตั้งน้ำออกมาได้ยังไงประมาณนี้ เห็นไหม ดูก่อตั้งแต่น้ำออกได้ไงเราก็จะต้องทำข้อมูลเนี่ย
อืม
แล้วก็ห่อ
บางทีก็เอาตามแบบเกินมันก็เลย
อันนี้พระอาจารย์ต้องลงสีอีกไหมครับนี่คือล่างๆไว้
อันนี้เราจะลงเงาอีกรอบนึง
เดิมมันต้องลงละตอนนี้ยังโอ้แต่ว่าทิ้งอย่างนี้ก็สวยอยู่แต่มันไม่
ลงที่ร้อยอ่ะ ก็
แต่ไม่ค่อยลวดลายใช่
จิตรกรรมอย่างนี้แถวภาคเหนือไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมี
มันจะเป็น
ส่วนมากจะเป็นภาพวาดแค่กันที่สิบอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
อืม
จะมีชูชกมีอะไรแค่นั้นแต่เข้ามาพุทธชาติ
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้พระเตมิยะมหาชนกสุวรรณสาม
ผมไป เมื่อวานผมไปดูไอ้ที่ว่าหลงไปวัดไอ้พระวัด อะไรนะวัดเมื่อวานไป
อันนี้พระพุทธเจ้าเนาะก็จะแก้ให้องค์ใหญ่อีกนิดนึง คือไม่เด่น
โอ้สวยจริงๆนี่ยังลงสีไม่เสร็จแล้วลงสีเสร็จก็มาดูในเพจพระอาจารย์เพจพระอาจารย์อะไรครับวัดชื่อวัดได้ใช่ไหม
ก็เพจของวัดเนี่ยครับวัดห้วยสอนเนี่ยนะ
วัดห้วยสอนเลย
อาจารย์
อันนี้ก็เป็น
ใครที่สนใจก็
ก้อนเดียวใช่ไหม
พระพุทธรูปอันนี้หินหยก
ก้อนเดียวใช่ไหม
หยกมาก้อนเดียวเลย
วันเดียว
ที่วัดภูก้อนอุดรเขา40 กว่าที่ว่าเป็นพระอะไร
อันนี้ของผมหน้าตัก59
หินหยก
นิ้วก็60 นิ้ว
พระนอนที่วัดภูก้อนนะ
59 นิ้ว60 นิ้วเป็นหยก
หลายก้อน
หยกขาว
หยกขาว
พม่าก้อนเดียว
หยกขาวพม่าก้อนเดียวทั้งก้อนเลย
นี่ก็จะมีไอ้พระมหาปุริลักษณะก็คือ ในพระหัตถ์ก็จะมีดอกบัวบานออกมาฝ่าพระบาทก็จะมี
อืม โอ้สวยจริง
องค์จักรเนี่ยนี่องค์จำลองตรงนี้
ๆองค์จำลอง
นี่ไงนาน
นี่คือองค์ใหญ่ ทำจากหยกขาวเลยทั้งองค์
อันนี้ก็เป็นหินที่ว่าแกะมาจากองค์นี้
อันนี้คือแจะออกมาจากองค์ใหญ่
จำลองมันเป็นประมาณนี้
เป็นแบบ
เวลาเราส่งน้ำตอนสงกรานต์
ไม่ต้องยกน้องพระอาจารย์องค์ใหญ่นี่ยกนี่โอ้โห
เขาต้องแห่ไหมพระอาจารย์แถบนี้
แห่ตอนมาเนาะ
ไม่แห่
อ๋อเราก็มาส่งกันในวัดนี่ครับเราไม่ได้
เทศกาล
อืม
เหมือนอีสานเนาะ
อืมใช่ครับ
อีสานเขาจะแห่
แต่ทางนี้เขาจะแห่พระอุปคุตใช่ไหม อุปคุตเดี๋ยวนี้ยัง
ก็
อืม
ทำอยู่ไหม
น่าจะเป็นประเพณีของทางไหนผมไม่ค่อยทราบ
แต่ถ้าเป็นอุปคุตปกติจะเป็นเหนือนะ
ที่ว่าแห่ลงน้ำ
ครับแห่ขึ้นน้ำ
แห่
ก็เห็นแต่หลวงพ่อพระไสยนั่นแหละที่เขาแห่
อะไรมันเขาส่งทุกปีครับ
ลงทุกปี
เอาหลวงพ่อพระไสยนะโอ้นั่นยิ่งใหญ่
ครับ ใช่
ของเราแค่ชาวบ้านมาก็เราทำตามภาษาชาวบ้านกันแค่นั้น
โอ้ยแต่ใหญ่ก็น่าจะเป็นได้ทำได้
ตรงนั้นก็ ตรงไอ้พระเนตรก็ใส่หยกใช่ไหมครับอาจารย์ใส่มรกตเนาะ
เป็นตรงพระอุณาโลมจะเป็นนิล
เป็นนิลนะครับ
จะเป็นสีขาวที่มองไม่ค่อยเห็น
ใส่แล้วเหรอครับน่ะ
ใส่ใส่แล้ว
ตรงนี้ พระอุณาโลม
เอาใส่แล้วเหรอนึกว่ายังไม่ใส่เป็นร่องอยู่
โอ้ยสะท้อนแสงสวยแล้ว
ใส่
เนี่ยสะท้อนแสง
อันนี้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
โอ้สาธุครับ
ที่ รู้สึกว่าโยมที่บูชามาจะเป็นของลุงดำหรือว่าอะไรที่ไหนพระอาจารย์ผมก็จำไม่ค่อยได้แต่เป็น
เจ้าภาพใส่
ได้รับมาจากสมเด็จพระญาณสังวร
อืม
อ๋อ
อืมสาธุ
สังฆ
ที่โยมลุงท่านนั้นรับมานะครับแล้วก็มาให้กับโยมของผมอีกทีนึงโยมผมบูชามาก็มานำประดิษฐานไว้ ตรงบนเศียรนี่ บนปลายพระเกศมันจะมีรูนะครับนะ
อืมใช่ครับ
ปีนี้ก็
สาธุ บุญกุศลนะ
ปีนี้ก็คงจะเสร็จสำเร็จ
ก็จะผมจะประมาณไม่พฤศจิกาก็ธันวา
ถ้าดูแล้วถ้า3 ปีได้ขนาดนี้ว่ายังไม่เหลือปีนี้เรียบร้อย
แล้วก็
สุวรรณสาร
ไปพระมหาชนกก็จะแก้ตรงพระมหาชนก ก็ลูกไม่ได้หุ้มจริงเห็นไหม
ใช่ครับ
เป็นแค่พวงชนนี้
พระมหาชนก สุวรรณสาร
ก็มีหลายจุดอยู่ที่แก้ก็จะมีภาพช้ำอยู่นิดนิด อาจจะต้องมาเติมทอง
ดีนะแบบ
มี แจ้ยังไม่เสร็จนะ
แบบ
อาจารย์ท่านบอกว่าแจ้ยังไม่เสร็จ
ก็ผมก็บอกช่างเลยบอกผมจะเอาธรรมชาติให้เขาออกแบบมา
อ๋อแต่
เพราะช่างผู้รับเหมาจะต้องออกแบบมาให้เราหมด
ครับเข้าใจ
อืม
อะไรที่
ว่า
ดูไม่สวยเราก็มาขอแก้
เข้าใจว่า แบบพวกนี้เขามีทำไว้อยู่แล้ว
เขามี นะ
เพราะว่าช่างพวกนี้เขาจะมีที่เก็บไว้อยู่แล้วแล้วออกแบบที่ออกแบบที่ต่างๆก็ตามเขาจะเก็บทุกแบบไว้
เขาจะเก็บของแต่ละที่เขาออกแบบไว้เขาเก็บไว้
ใช่ ครับมันนี่ไอ้ตัวนี้ก็แกะแบบที่เขามีอยู่แล้วแหละ
แต่เขาก็จะมาขยายดูตามสถานที่
ครับ
แบบว่าเนื้อพื้นที่ของเรากว้างเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะ
ดูแล้วมันต้อง
ก็เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆ
ดีว่า ตรงนี้แก้แล้ว
แต่ของผมเนี่ยเป็นวัดล้อมบ้าน ไอ้บ้านล้อมวัด
ว่าเรา ดีเลย
กี่แสนเนี่ย อันนี้ผมให้เจ้าภาพนั่นบานละผมเอาเจ้าภาพบาน 500,000 50,000
นี่ก็เป็น หน้าพระอุโบสถนะ
50,000
ก็
ถ้าบานเล็กนี้ก็บานละ 2 ได้แล้วมันเล็ก
ยังไม่เสร็จนะพญานาคก็
อันนี้
ยัง
เป็นไม้
ทำไม่เสร็จยังไม่ลงสีตัวเล็ก
ให้เจ้าภาพผมไม่แก่
ๆมีขาด้วยแต่ลวดลายโหแบบแข็งแรงดุดัน โอ้น่าสวยจริงๆ
ไม่ต่ำกว่าแสน
มีแบบหมดนะพระอาจารย์ท่านบอกมีแบบหมด สวยจริงๆโยม พระอุโบสถ ทำ 90% แล้วทำมา3 ปี ลวดลายศิลปะล้านนาเชียงใหม่แบบโอ้สวยสวย ไม่ใหญ่มาก นะก็นี่ก็จะเป็นที่ฝังลูกนิมิตนะพระอาจารย์เขาก็จะ ฉลองตอนทำเสร็จนั่นแหละ นี่คือด้านข้างนะ ดูลวดลายนี่คือของเก่านี่พระอาจารย์ท่านโละออกใหม่หมดเลย ฉัตรก็อีกแบบหนึ่งนะฉัตรไม่เคยเห็นแบบนี้แล้วก็จะเป็น ลวดลายพญานาคแบบไม่เคยเห็นนะไม่มีนะ โบสถ์วัดที่ไหนก็ไม่เคยเห็นแบบนี้ ดูคร่าวๆดู รอบ
งวดที่หนึ่งจากเสา ฟุตติ้งขึ้นมาคานคอเสา500,000จากคานคอเสามาเทก่อขึ้นเสา 500,000 ผมทำ16
โอ้สวยจริงๆ
งวด เนี่ยผมจ่ายครบไปหมดแล้วนะ เหลือ แต่ถ้าเป็นพวกผู้บา
ปิดทองวัดห้วยสอน เพื่อความเป็นสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ราคาเนี่ย
ลูกนิมิต ยังไม่ลงสีนะ ตรงนี้อาจารย์ท่านก็จัดงานวันเด็กให้กับเด็กๆเขาจะมาใช้พื้นที่จับ เป็นของขวัญ วันเด็กกันนะ อันนี้คือด้านหลังของอุโบสถ มีลวดลายเล็กๆแบบนี้ อะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าสวย นี่ก็ด้านหลังนะก็เข้าได้สองทาง เข้าได้สองทางสียังลงไม่เคยเห็นจริงๆ ก็เข้าไปดูในเพจที่ปักหมุดไว้นะอาจารย์ท่านมีเพจอยู่ก็เข้ามาชมอุโบสถหลังนี้ได้ นี่ก็จะเป็น อุโบสถหลังเก่านะ ไม้นะไม้พวกหน้าตรงหน้าต่างพระอาจารย์ก็เขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่จะเป็น ของเก่า เป็นไม้เป็นประตู อันนี้เป็นไม้เป็นประตู ที่พระอาจารย์ท่านโละออกใหม่หมดเลยเป็นของเก่านะเป็นไม้เป็นกร ประตู ชมรมผู้สูงอายุชมรมผู้สูงอายุชมรมอะไรนี่แหละนี่จะเป็นประตู อาจารย์โละหมดเลยนี่ก็จะเป็นหน้าต่าง ของโบราณนะ ตัวหนังสือก็จะเป็น แบบนี้อ่ะนี่คือประตูเก่าอาจารย์ท่านโละหมดเลย ท่านโละหมดแล้วก็ท่านก็ทำใหม่หมดเลย3 ปีโยม โอ้สวยจริงๆ ดูชัดนะ ถ้าลงสีใหม่คงจะสวยกว่านี้ โอเค ก็ดูข้าวเดี๋ยว พักสักหน่อยก็คงจะออกเดินนะ เดี๋ยวจะปรึกษากับหมู่คณะอีกว่าอาจจะได้พักหรือเปล่าหรือจะเดินหรือจะพักที่นี่ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็เวลามันก็นี่แหละ หลงทางวันนี้ปีนเขามาหลงทิศหลงทางสิริก็เชื่อไม่ค่อยได้สิริก็พามาถึงวัดนี้ก็เป็นบุญ ก็ถือว่าเป็นบุญ ก็ขอจบ การถ่ายทอดสดการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่ติดตามรับชมรับฟัง มีแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ